โอเคครับออกกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft 1.7.0 เอ้ย 1.0.7 กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นมินิเกมนี้มีชื่อว่า Murder กันแล้วกัน โอ้โหโคตรแหลก บอกเลยครับถ้ามันแหลกอีกนะผมเดินไม่ได้ผมจะเป็นคนละคนเลย โอ้โหโคตรแหลกเลย ผมก็จะเป็น skin สตีฟนะครับ แหลกว่ะ ตื่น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  สำหรับ IP นะครับ IP ของเซิร์ฟนี้ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ กดรอดิ ทิ้ง IP ไว้ใต้คลิปนะครับใครอยากได้นะครับเอาไปเล่นเลยครับใต้คลิปมีเบสบอล แล้วก็มีเกมอื่นๆครับ เข้ามามันก็ให้ถือสมุด รออีก40 วิ Murder โอ้โหไฟไหม้ครับ แบบอย่างเงี้ยผม ก็โคตรแหละ เซิร์ฟนี้โทรศัพท์ผมก็กากอยู่ ก็เลยแหละ สวัสดีเพื่อน โอ้ย รออีก17 วิ16 15 14หมดเสียงได้ไหมเนี่ย หมดเสียงเต็มเลย เอาเกมเริ่ม7 6 5 4 3 2 1เข้าเกม โอ้โหรอครับรอ แหลกมากเลยเนี่ย เราดันอะไรเนี่ยไปเก็บทองครับ ไม่รู้เราไม่ใช่ murder ครับเราเป็น innocent ก็คือคนธรรมดา Murder จะได้ดาบ อีก16เอ้ย แปลทองครับ เก็บทองให้ได้เท่าไหร่วะ โอ้11แหลกนะครับก็ค่อนข้างแหลก เก็บทอง เก็บทองมาแล้ว25 point 5 4 3 2 1 0 Murder ได้ดาบแล้วครับ ผมบอกผมหนีครับ ท้อง โอ้โหอเล็กวิ่งหนีอเล็ก เชี่ย ชนะเหรอ ใครยิงอเล็กเนี่ย Host on ชนะเฉยเลย โอ้โหอเล็กตอนเมื่อกี้นี้ครับ ใครยังไม่เห็นก็ลองไปดูเลยย้อนหลังไปดูครับอเล็กถือดาบเต็มๆครับ กดชิปด้วย โอ้มีพยานนะมัน10 กว่าคน ก็นะ ดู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  Murder นะครับผมก็ไม่เคยเป็น murder สักครั้งหนึ่งเลย 20 อีกแล้ว มันมีเบสบอลด้วยแหละแต่ผมยังไม่เล่นครับ ไว้คลิปหน้าครับคลิปนี้ murder ก่อนครับ ก็ถ้า มีคนกดติดตามผมแบบ เยอะๆอีกประมาณสัก20 กว่าคนตอนนี้16 กว่าคนแล้ว16 คนนะครับ ผมก็จะทำอะไรดี โอ้ไม่ทำหรอกเล่นมินิเกมนี่แหละ เป็น innocent อีกแล้ว เฮ้ยด่านเดิมอีกแล้วเหรอ ทองอยู่ไหนทอง มือไฟมือน้ำแข็ง ไปหานี่ไงทอง ครับ โอ้ยผู้หญิง แกแย่งทองฉัน ตรงนี้ไม่มีอะไร ขึ้นไปชั้นบน ชั้นบนน่าจะมีทอง ในการคาดเดาของเรานักสืบ จับ ชุบ ชุบไม่มีทองอีกแล้ว นู่นไงทอง ต้องผ่าน สัก murder ได้ดาบแล้ว โอ้ my god ใครจะเป็น murder โอ้สองสองก้อน ฟอบ อยู่ห้องบนฟาร์มทองดีกว่า คงจะไม่มีใครเป็นนะ ระแวงระแวง สวัสดีเพื่อน มันก็มีชั้นบนอยู่เลยครับ เฮ้ยอะไรอีกอะชนะอีกแล้ว ใครมันแบบ ว้า ถ้าเป็น murder สักครั้งน่าดีมากเลยนะ จะเป็นอะไรที่ดีมากมากเลยนะครับ หรือว่าเราจะไปเล่นเบสวอลต่อ ไม่ดีกว่าเล่น murder ว้าว พวกตำรวจแถวนี้มัน โจรแบบ murder ครับมันจะ ผมไม่เคยเป็นนะว่าปาดาบได้ไหมเซิร์ฟนั้นผมปาได้นะ แบตกี่เปอร์เซ็นต์โอ้ 35% เวลาบ่าย 1 โมง เมื่อไหร่จะเข้าได้วะเนี่ย ครับโอ้โห มาแล้ว หมาผมชื่อมาซอส มาซอสแปลว่าอะไร ตื้อตามเพื่อนไป เพื่อนจะนำพาเรา ดีเพื่อนจะไปไหนเนี่ย เกมจะเริ่มภายใน3 วิ 30 วิแล้วนะเพื่อน นายจะไปไหนเราไปด้วยอย่ามากดชิปเลย เพื่อน นายหายไปไม่ได้หรอกนะ แต่เพื่อนมันขึ้นทางนี้ ปั๊บปั๊บอ่ะ นี่ทางนี้ทางนี้ ได้เป็น innocent อีกแล้วครับ ด่านนี้เป็น ด่านนี้มันเป็นด่านอะไร ในด่านนี้จำได้ เคยเล่นรถในวัวตรงนี้ตรงข้างล่างจะเป็นตรงกระโดดครับ ตกไปก็ตาย ตายครับ ไปหาเก็บทองเลย ดูทองสองก้อน โอ้มีเพื่อนเก็บไปแล้วคนนึงแต่ทองคนนี้เป็นของเรา ได้แล้ว murder ได้ดาบ murder ได้ดาบแล้ว จะเป็น murder วะ เดี๋ยวเฮ้ย ทำไมเกมนี้โคตรแฟลช มันแบบอย่างนี้เนี่ย เอ้ยมีคนตายแล้ว มูนโน มูน20949เดี๋ยวเราจะไปล้างแค้นให้เพื่อนเรา เก็บของแป๊บนึง ใครเป็นวะ เฮ้ย เนี่ยมันกันโอ้ยอเล็กอเล็กมันเป็นอีกแล้วอเล็ก อเล็กอเล็กอเล็ก แกไปไหนเนี่ย วิญญาณครับเราจะไปดูอเล็กกัน โอ้มันก็แหลกอย่างนี้แหละ เราไม่เคยช่วยอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย มูชื่อมูชื่อ เราจะมาเล่นเบสบอลกันเลยไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไป อันนี้ murder ครับ murder ไม่เล่นเบสบอลดีกว่าเบสบอลไว้คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ เล่น murder อีก มาสัก 2-3 ตา อุ้ยมันเร็วอะไรเนี่ยวาสแลน โอเค เข้าไปที่ murder กันเลย โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ดูมินิเกมอื่นที่มินิเกม FACT ท่าน เบสบอลมีแต่คนเขาเล่น เล่นไหมเบสบอล ขอ murder อีกตาหนึ่ง เดี๋ยวผมจะจบเลยอะไรเนี่ย login login เหรอ รหัสผมก็เป็นรหัสเทพครับ รหัสที่ใครๆก็รู้ แป๊บหนึ่ง119มา ครับแต่แล้วไปเล่น murder ก่อน murder มีคนเขาเยอะนะครับ กดแม่ง เฮ้เทมาโนสมาซอส11 นาทีแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันเร็วจังเลย Murder เมื่อไหร่จะเข้าได้เนี่ย รอกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ถึง1 นาทีเลยเนี่ย ยังจะโดดอีกเหรอ เมื่อไหร่จะเข้าได้ อ๋อเมื่อไหร่จะเข้าได้ เมื่อไหร่จะเข้าได้ ตายแน่ๆเมื่อไหร่จะเข้าได้แล้ว โอ้ยอยากจะถ้าไปตรงสีเหลืองเขามันบอกว่า return or lobby ก็คือกลับไปที่ล็อบบี้นะครับ โอ้ยนี่มัน อะไรเนี่ยวันนี้เพื่อน ไอ้ทอง อันนี้นารูโตะร่างเก้าหาง นารูโตะเป็นร่างเก้าหางอันนี้ไอ้ไก่เหรอ วันนี้ไก่ทำงาน นี่ไฮเทคมาก เขาเป็น murder สักครั้งวันนี้ อยู่ข้าง พี่เวฟนะครับเขาบอกว่าจะเป็น murder จะได้เป็น โอ้ ได้เป็นบ้านแปะดิ มายังเนี่ย โลกนี้มันปั่นป่วนจัง แต่มันเป็นแบบนี้เนี่ย รอ โอ้ มาแล้ว โอ้ด่านนี้มันด่านอะไรเนี่ย โอ้ปลา วิ่งก่อนแล้ว ตอนนี้มันวิ่งด่านนี้มันกว้างอยู่นะ จะมีคนฆ่ากันง่ายๆสิ ถ้าใครเป็น murder ได้หลาย9 6 5ทอง โอ้ย UFF คงมาแอบที่นี่ UFF คงอาจจะเป็น murder ก็ได้ ไปเก็บทองดีกว่าหาทอง ไหนที่ไหนมีทอง เฮ้ย What the fuck เดี๋ยวใครมาฆ่าผม เดี๋ยวใครมาฆ่าผม อ๋อจำได้อยู่ เก็บได้ไหมเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ ใครถูกใจก็กดแชร์ กดซับด้วย ไอ้นี่บอสตีผมเนี่ย นี่มันใครวะเนี่ย สวัสดี เฮ้ย สวัสดี สวัสดี สวัสดีเพื่อน นี่คือหลุมศพของพ่อนายหรือไง ไอ้นี่โอมา ได้จบ